มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็นมาดาม
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ อยู่บ้านช่วงวันหยุดปีใหม่กับวันค่ะ ไม่ได้ไปไหนกันเลย วันนี้นะคะ อาการไข้ของวันก็เหมือนจะดีขึ้นค่ะ วันนี้ข้างนอกมีแสงแดด มันเลยรู้สึกความรู้สึกนะคะ อารมณ์มันจะดีขึ้นเมื่อเราเห็นแสงแดดค่ะทุกคน นี่คือวันละกลัวว่าตัวเองนะคะ จะกลับไปแบบเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า วันไม่เคยตรวจแบบจริงจังนะคะ ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าไหม แต่ว่ามีปีหนึ่งเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วค่ะ คืออารมณ์มันไม่ดีเลยค่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยที่สวีเดนเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดีอะไรแบบเนี้ย พอเราเขียนประวัติการป่วยนะคะความรู้สึกของเราลงไปในแอปพลิเคชัน เขาจะมีแอปที่เราคุยกับหมอได้นะคะ หมอเขาก็ให้วันไปเอาวิตามินดี วิตามินซี หลายตัวเลยค่ะที่ Apotek ก็คือร้านขายยา แล้วทีเนี้ยคือวันน่ะชอบอ่านเรื่องราวของคนไทยหรือฝรั่งในช่วงหน้าหนาวนะคะ เขาก็จะบอกว่าภาวะซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นโรคที่เราจะเจอกันในช่วงหน้าหนาวเยอะมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแสงแดด แล้วคนไม่ค่อยออกจากบ้านค่ะ มันกิจกรรมในบ้านมันน้อย มันก็จะเกิดภาวะซึมเศร้าได้ วันก็เลยถามคนที่เขาแจกยานะคะว่า เพราะว่าหมอเขาจะไม่บอกเราโดยตรงนะคะ เขาก็จะแจกยาอย่างเดียว วันก็ถามคนที่เขาแจกยาค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเภสัชประมาณนั้นนะคะ ว่าวันเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า <laughs> ตามที่หมอเขาแจกยา คนที่แจกยาเขาเลยบอกว่าไม่ได้เป็นหรอก แต่ว่า คนส่วนใหญ่อะจะเป็นแบบนี้แหละ คือพอถึงหน้าหนาวเราต้องกินวิตามินเพื่อเสริมสร้างวิตามินบางตัวที่เราจะขาดหายไปในช่วงหน้าหนาว โดยเฉพาะวิตามินดี ก็คือมันไม่ค่อยมีแสงแดดค่ะทุกคน มันก็เลยจะเกิดภาวะซึมเศร้า คือมันจะเหงาๆ มันจะไม่ค่อยมีอารมณ์ มันจะไม่กระปรี้กระเปร่านะคะ ก็จะได้วิตามินดี วิตามินอี วิตามินซี เอามากินนะคะ แล้วก็วิตามินรวมอะไรเยอะแยะเลย แต่ปีนี้คือวันไม่ได้มีวิตามินอะไรอยู่ที่บ้านเลยค่ะ แต่ว่าตัววันเองไม่สบายด้วย วันก็ไม่อยากให้ตัวเองนะคะ กลับไปเป็นเหมือนตอนนั้น แล้วก็คนเป็นโรคซึมเศร้ามีเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ต้องอยู่ในการดูแลของหมอ แล้วก็การจัดยาของหมอเยอะมาก วันก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นค่ะทุกคน วันนี้วันก็พยายามลุกขึ้นมาหาอะไรทำ กิจกรรม การทำกิจกรรมนะคะ อะไรสนุกสนุกเพลินๆ มันจะทำให้เราผ่านช่วงเวลาเหงาๆ ในช่วงหน้าหนาวไปได้ ส่วนวันนี้นะคะ วันอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยเป็นภาวะ แล้วมันก็เป็นแนวความคิดอะไรให้วันหลายๆอย่างว่าปีหน้า คือช่วงนี้ทุกปีถ้าวันทำงานอยู่ก็คือโรงแรมจะปิดตลอดเลยนะคะ 2 อาทิตย์ 12 ถึง 15 วันตลอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คุยกับสามีว่าเธอฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ คือเรารู้เลยค่ะว่าเราไม่ชอบ คือตัววันเองเป็นคนที่ไม่ชอบการอยู่โดยที่ไม่ทำอะไรนะคะ ทุกคน มันจะต้องมีอะไรให้ทำ คือสวีเดนและประเทศไทยมันต่างกันมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะเล่าให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะคะ ทอดไข่เจียวแบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ง่ายอีกแล้ว กินกับแกงส้มค่ะทุกคนจ๋า แกงส้มวันทำคลิปไลฟ์สดเมื่อวานให้ชมแล้วนะคะ แกงส้มผักกูดค่ะ นี่นะคะ แกงส้มเนี่ยมันจะมีเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ยิ่งค้างไว้คืนสองคืนนะคะ แล้วเราเอามาอุ่นนะ อร่อยมาก นี่คือผักกูดฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียว ใส่หอมหัวใหญ่ ทานข้าวกันค่ะ วันนี้วันก็เลือกทำกิจกรรมในบ้านค่ะ พร้อมกับทานข้าวนะคะ วันทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ครั้งใหญ่เลย เมื่อวานวันทำไปบ้างนิดหน่อยนะคะ อาหารวันนี้ของวันนะคะ ก็จะเป็นแกงส้มที่วันแกงเมื่อวานนี้นะคะ แกงส้มผักกูดฝรั่งค่ะ แล้วก็ไข่เจียว เข้ากันเข้ากันพี่น้อง ไม่ได้หิวเลยนะคะ แต่เที่ยงแล้วต้องกิน เนี่ยนะคะ แซ่บๆ หน้าตาผักกูดฝรั่งค่ะ เอาไว้แกงส้มคืออร่อยนะคะ ร้อน ซดไม่เป่ากันเลยค่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้ววันจะเล่าความแตกต่างของประเทศไทยและสวีเดนอีกมุมมองหนึ่งให้ทุกคนฟังนะคะ ทานข้าวกันค่ะ มาค่ะ เรามาคุยกันต่อนะคะ หาเรื่องคุยมันจะได้หายเหงาแล้วก็ฆ่าเวลาไปนิดนึงนะคะ หลังจากพรุ่งนี้สามีวันก็จะมีวันพักร้อนที่เราหยุดตรงกันค่ะ ทีนี้เราก็จะคิดกันแล้วค่ะว่าเราจะทำอะไร เราทั้งคู่ไม่ชอบการนั่งอยู่กับบ้านแบบในระยะเวลานานๆนะคะ ถ้าพักผ่อนบ้าง 2-3 วันนะโอเค แต่ถ้านั่งแบบ 10 วัน 20 วันแบบเนี้ย อยู่ไม่ได้ทั้งคู่ค่ะ จะต้องคิดแล้วค่ะว่าเราจะทำอะไรหลังจากนี้ ส่วนกิจกรรมแล้วก็ความแตกต่างที่วันพูดให้ฟังนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือ ความแตกต่างของสวีเดนแล้วก็นอร์เวย์ <laughs> สวีเดนและประเทศไทย สิ่งที่วันพูดไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะคะ วันให้เห็นในมุมมองของวันค่ะว่า ถ้าเราอยู่เมืองไทยช่วงที่เราว่างๆนะคะ พี่ๆน้องๆ วันเชื่อในคำคำนี้มากเลยค่ะว่าถ้าขยันก็ไม่อดตายนะคะ อยู่เมืองไทยเรามีอะไรทำเยอะมากๆ วันเห็นกิจกรรมของพ่อกับแม่ ที่เราเป็นลูกคนจนนะคะ เราเป็นลูกชาวนา เราก็จะเห็นว่าพ่อแม่เราเนี่ยไม่เคยมีเงินทุนที่จะทำกิจการอะไรสักอย่างเลยค่ะ คือไม่สามารถเอาเงินมาทำทุนทำอะไรได้เยอะแยะ แต่ว่าสิ่งที่พ่อกับแม่ทำก็คือเอาแรงอะแลกนะคะ <laughs> พูดถึงพ่อกับแม่ไม่ได้เลย ตอนนี้คือพ่อกับแม่วันก็เสียชีวิตแล้วทั้งคู่นะคะ สิ่งที่วันทำตามพ่อกับแม่ก็คือ อย่าด้อยค่าตัวเองค่ะทุกคน คือตัวเราเองเนี่ยพยายามที่หาแนวทางวิธีการที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง โดยเฉพาะการสร้างคุณค่าที่แลกเป็นเงินได้ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนน่ะ มีเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ วันเป็นลูกชาวนา เป็นลูกคนจนนะคะ ที่บ้านเราไม่เคยขัดสนเรื่องอาหารการกินเลยค่ะ ไม่เคยอดมื้อกินมื้อ ไม่มีนะคะ มีข้าวหุงทุกมื้อ เพราะเราเป็นลูกชาวนา มีกับข้าวกินทุกมื้อค่ะ เพราะว่าพ่อจะเลี้ยงทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่สามารถทำได้ แล้ววันนะคะ รับหน้าที่ในการทำกับข้าวตั้งแต่วันอยู่ ป.1 แล้วค่ะ 7-8 ขวบเนี่ย วันรับหน้าที่ในการหุงข้าวทำกับข้าวแล้วนะคะทุกคน วันก็จะเข้าสวนค่ะ ที่บ้านมีอะไร มีปลา มีหมู มี ไข่ไก่นะคะ วันก็จะคิดว่าวันนี้จะทำอะไร แล้วก็เข้าสวนเก็บผักในสวน อาหารที่เราต้องมีทุกมื้อก็คือน้ำพริกผักค่ะ ผักลวกผักสดเดินเข้าไปในสวน เก็บกินได้หมดเลย อะไรที่เป็นผักป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่จะเกิดในแบบแปลงผักนะคะ วันรู้นะคะว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ เพราะว่าวันเป็นคนชอบกินผักอยู่แล้ว ก็เรียนรู้จากพ่อกับแม่ว่าอะไรที่มันกินได้ที่มันเกิดในแปลงผักเราแล้วเราเก็บกินได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ผักโขมชอบมากค่ะทุกคนเอามาลวกแล้วก็กินกับน้ำพริกนะคะ หรือเอามาผัดไฟแดงกับใส่ซอสซีอิ๊วขาวอย่างเดียว อร่อยมากค่ะทุกคน ผักปลังนะคะ ที่มันจะเกิดตามไร่นา แล้วเราก็เก็บกินได้ค่ะ วันรู้จักผักที่กินได้หลาย ๆ ชนิดที่เป็นผักป่าก็มาจากพ่อและแม่ แต่ถ้าเรามาอยู่เมืองนอกนะคะ ทุกคนเราจะทำอะไรแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะหนึ่งนะคะ สภาพพื้นดินของเขาไม่ได้สมบูรณ์อย่างเมืองไทยนะคะ บางคนจะเห็นเวลาวันเก็บเห็ดหลาย ๆ คนจะบอกว่าอิจฉาจังเลย ป่าเขาอุดมสมบูรณ์เขาอุดมสมบูรณ์แค่ป่านะคะ ทุกคน แต่ดินของเขาอ่ะไม่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์เหมือนในประเทศไทยนะคะ เวลาเขาจะทำการเกษตรน่ะเขาจะต้องเอาปุ๋ยหมักแล้วก็เอาดินเนี่ยไปทำปุ๋ยหมักให้มันเหมาะกับการเกษตร สมมุติว่าเรามีพื้นดิน เรามีไร่ เราไม่สามารถไปขุดแล้วปลูกได้เลยนะคะ ไม่เกิดค่ะทุกคน เราจะต้องสั่งซื้อดินสำหรับทำการเกษตรแต่ละอย่าง เช่น ดินสำหรับปลูกข้าวโพด ดินสำหรับปลูกผัก ดินสำหรับปลูกข้าวสาลี่ เพื่อที่จะเอามาลงหน้าดินก่อนนะคะ เอามาลงให้มันเป็นหน้าดิน ถ้าฝรั่งสวีเดนเขาไม่ทำแบบนั้น เขาจะปลูกอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าดินของเขาอ่ะมันไม่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์เหมือนอย่างเมืองไทยนะคะ ดินต่างกันเยอะมากเลยค่ะสำหรับเรื่องของการเพาะปลูกทางการเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างอย่างวัน ถ้าสมมติว่าวันมีบ้านแล้ววันจะเพาะปลูก เราไม่สามารถไปขุดดินแล้วปลูกได้เลย ไม่เกิดค่ะทุกคน ถ้าเกิดก็จะเกิดแบบไม่อุดมสมบูรณ์ เราจะต้องไปซื้อดินสำหรับทำการเกษตร เอามาลง ซึ่งดินพวกนี้ก็คือเป็นปุ๋ยหมักสำหรับปลูกพืชแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ แล้วก็พวกปุ๋ยหมักพวกนี้หรือดินพวกนี้นะคะ เกษตรกรเขาจะต้องสั่งเป็นปีๆไป ปีนี้จะปลูกอันนี้ แล้วก็พื้นที่ของเขาจำเป็นจะต้องปลูกพืชหมุนเวียนด้วยค่ะ ปีนี้ปลูกผักกาดรับที่เอาไปทำน้ำมันที่เป็นดอกสีเหลืองๆที่วันเคยทำคลิปให้ชมนะคะ ปีหน้าก็ปลูกไม่ได้ ต้องปลูกอย่างอื่นหมุนเวียนไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นการทำการเกษตรที่นี่ต้นทุนสูงมากๆทุกคน แล้วอย่างในหน้าหนาวแบบนี้นะคะ กิจกรรมนอกบ้านที่คนสวีเดนส่วนใหญ่ทำก็คือการไปเดินป่าค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไปเดินทุกวันนะคะ ไปเดินป่า ไปเล่นสกีหิมะนะคะ บนภูเขาสูงที่มีหิมะ แล้วก็ไปตั้งแคมป์นะคะ ตามบริเวณที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตั้งแคมป์ได้ ก็จะเป็นกิจกรรมแบบนั้น แต่จะไม่มีแบบปลูกผักปลูกดอกไม้ ทำสวนในช่วงหน้าหนาวไม่มีค่ะ ทำไม่ได้ เพราะว่าพืชนะคะที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพืชเมืองร้อนนะคะ พืชเมืองหนาวมีน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็พูดง่ายๆคือหน้าหนาวไม่มีดอกไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำสวนไม่ได้ทุกคน การทำสวน การได้เห็นดอกไม้สีสันต่างๆ มันจะทำให้ชีวิตเรามีชีวิตชีวาขึ้นเนาะ แต่ว่าที่นี่คือถ้าหน้าหนาวเราจะไม่เห็นใบอะไรเลยค่ะ มันจะร่วงเป็นสีหมด เป็นสีหม่นๆหมดเลย วันนี้มีแสงแดด เดี๋ยววันพาไปดูข้างนอกนะคะ นั่นคือป่าไม้นะคะทุกคน เนี่ยต้นไม้จะเป็นแบบนี้ค่ะ แห้งๆ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ส่วนต้นไม้ที่มีใบมันก็จะเหลือแต่กิ่งก้านแบบนี้ค่ะ จะเห็นสีเขียวบ้างที่เป็นสนามหญ้านะคะ ในช่วงที่หิมะละลายฝนตกแล้วก็แดดออกสวยๆแบบนี้ค่ะ สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ เมืองที่วันอยู่เนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยหนาวมากนัก แล้วก็ไม่ค่อยมีหิมะมากนัก วันที่วันถ่ายทำคลิปคือวันที่ 28 ธันวาคมนะคะทุกคน ที่บางประเทศอาจจะเป็นช่วงที่หิมะตกหนักมาก หรือแม้แต่บางพื้นที่ในสวีเดน ก็จะเป็นพื้นที่ที่หิมะตกหนักในช่วงนี้ก็จะเป็นสีขาวสวยๆ แต่บ้านวันฝนตกแล้วค่ะทุกคน มันก็จะละลายหิมะไปหมดเลย ถ้าสภาพเป็นแบบนี้ทะเลสาบปีนี้ก็ไม่น่าจะลงไปเดินได้นะคะ เพราะว่าผิวน้ำกำลังเป็นน้ำแข็ง ฝนก็ตกลงมาช้าล้างนะคะ พอฝนตกลงมาช้าล้างความหนาของน้ำแข็งบนผิวน้ำมันก็จะไม่หนาพอที่เราจะลงไปเดินได้นะคะ ก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าปีนี้จะได้ไปเดินบนทะเลสาบเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไหม ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือถ้าฝรั่งมีเงินนะคะ เขาก็จะเลือกที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวเมืองไทยแน่ๆค่ะ ช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะเหงาๆหนาวๆ หลายคนก็จะไปหาความอบอุ่นในเมืองร้อนกันค่ะ ไม่ไปสเปนก็ไปประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ฝรั่งสวีเดนนิยมที่จะไปเที่ยวกันมากๆเลยนะคะ วันก็เล่าถึงความแตกต่างของสวีเดนและนอร์เวย์อีกแล้วนะคะ ของสวีเดนและประเทศไทยให้ฟังในมุมมองของวันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราได้คุยกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนบางท่านได้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ให้มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงเป็นเรียกว่า long holiday วันหยุดยาวของวันอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้วันเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน